อันนี้เขาเรียกอำเภออะไร
พักภักดีชุมพล
พี่พี่เขาถามว่าอำเภอ
อ่าฝั่งนี้ภักภักดีชุมพล แต่เราอยู่
อันนี้อำเภอภักดีชุมพล
ครับครับ ภักดีชุมพล บรรยากาศตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ผาหำหด อุทยานแห่งชาติไทรทอง บรรยากาศสุดยอดมาก ใช่ ดูแล้วฝนจะตกด้วย
ได้ลมหน่อยก็ดีวะ
ฝนจะตก
ฝนจะลมหน่อยก็ดี
มาแล้วนะครับ
เบื้องตาดีวะ
บรรยากาศดีไหมลูกบรรบรรบรรยากาศดีไหม
ฝนจะมาเลย
ฝนจะมาแล้ว วันนี้พาลูกชายมาเที่ยวนะครับ อุทยานแห่งชาติไทรทองทุ่งดอกกระเจียว ตรงข้ามเราจะเป็นอำเภอภักดีชุมพลนะครับที่เรายืนอยู่นี่จะเป็นอำเภอเทพสถิต บรรยากาศ บรรยากาศดีมาก ผา บรรยากาศครับ ลมเย็นมาก ไปกลับกันแล้วนะครับบ๊ายบายด้วยบ๊ายบาย กลับแล้วนะครับบ๊ายบายครับฝนจะตกแล้วนะครับ เราจะกลับครับ แล้วเราก็เราเดินลง
ก่อนจะ
<laughs> ไปเร็ว
โอ้โห โอ้โห
ควันไฟป่ามีพิษ
ๆไปเดินตามแม่ไป
จะเผาป่า
เดินตามแม่ไป
คุณจะเผาป่าเหรอ
ไม่กลัวไฟป่าไงลูกถ้าเป็นหน้าแล้ง
แสดงว่ามันเอาข้างบนน่ะนั่นลงมาข้างล่าง ข้างล่าง
เรากำลังเดินกลับนะครับ
บางคนเขาก็เดิน บางคนเขาเดิน
บางคนก็เดินขึ้นไป
ไปพอละเหนื่อยละ ไปลูกไปตามแม่ไป
ผมเมื่อยมาก
เมื่อย กำลังจะกลับลงไปที่ ลานจอดด้านล่างนะครับ
ฮะ แล้วก็ลม
บรรยากาศโดยรวม
ก็ใส่มาตัวเดียวก็ตัวเดียวไปแล้วแหละ
น้ำไหลยาวมา ได้ครับ
เมื่อกี้ค้นหาวัดที่ว่า
ยังเหนียวแบบเสีย
ค้นหาแหล่งท่องเที่ยว เน็ตมัน อืด เน็ตมันไม่ออก
ก็คือคนมา
ข้างบนนี่สำคัญเป็นที่
คนบ่ตกเขารู้ว่าเขายัง
มีอยู่ขีดสองขีด
คนรู้ตัวเนาะ
เองไม่เอาโทรศัพท์มาก็ดี
น้ำปลามันจะ
ประมาณกี่โลนะเธอโลหนึ่งใช่ไหม ที่เราลงไป
โลกว่า
โลกว่า
โล โลสี่ป่ะ
ตามหลังเรา
ไม่ได้
ไปไกลเกิน
ทำไมนะลูก
ไกลเกิน
ฮะ อากาศสองฝั่งทาง
แต่ลงบ่มี เขาบ่ได้ตี
ถ้าเออลงมันก็ไหล
แม่ แต่ลงเขาอย่างชิวๆไปเบิ่งรู้จักโลก ลงไปดิ
เนี่ยเลือดเหรอ
อืม
เลือด
ทางใจเต้นถึง
เพราะว่าเห็นเลือด
มีลานกางเต็นท์ด้วย
ไปไป อันนี้ทุ่งอะไรนะ
บัวสวรรค์หนึ่งบัวสวรรค์สอง
เราจะไปอะไรตอน
บัวสวรรค์สี่
ลานกลางเต็นท์เหรอ
ไป
ดูว่ามานั่งรอนานมากเลย
โอ้ยเก่งจังเลย
ขาหำหด
บ๊ายบาย ว้าวเหนื่อยไหม น่าเหนื่อยไหมบอกพี่ๆเขาได้เหนื่อย ดูหน้าคุณแม่ แม่ลิ้นออกเลย
ออกกำลังกาย ตอนนี้ยาคลายกล้ามเนื้อแล้วครับ คนละหนึ่งเม็ดแล้วก็นอน
แล้วก็นอนฮะ สวัสดีครับ
สู้ๆพี่ครึ่งทางแล้ว
อืม
ครึ่งทางแล้ว
อ่า
ก็แต่ครั้งเดียวก็กางเกงขึ้น
ตอนลงนี่เร็วกว่าตอนขึ้นนะ
ตอนขึ้นเราปีนนะ ตอนลงมันแบบว่า แบบว่าไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่
ใช่
นาวา
มาลูก
ไม่เหนื่อย
เอ้ย
ทำไมถึงไม่เหนื่อย
เพราะมันไหลด้วย
เพราะมันไหลเรื่อยๆ หน้าคุณแม่ เฮ้ย
ขาอ่อนต้องระวังลื่นหินทั้งหลายรอบเลย
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆค่อยๆไป
ระวังนะคะพี่
ไปไหม
อีกประมาณเท่าไหร่นะเธอ
ใช่ใช่ประมาณไม่ไม่ไม่ไกลครับใกล้จะถึงแล้ว
อีกประมาณเมตรกว่าๆใช่ไหม
ร้อยห้าสิบเมตร
ร้อยห้าสิบเมตร
บรรยากาศ อะไรนะครับ เร็วได้ยังไง เร็วได้ยังไง เออเหนื่อย
เวลาเวลาขึ้นมามันเหนื่อยมาก
เออไป อืมรอแม่ก่อน